เป็นไงกันบ้างเลยครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาโอ้โหสดชื่นกันไหมครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติจอร์เจียเนาะหรือแม้แต่ทีมชาติสเปนที่ให้ไว้นะครับสองตัวนี้โอ้โหสดชื่นทั้งคู่เลยนะครับถือว่ามาตามนัดเนาะวันนี้ผมก็มีหนึ่งคู่ที่น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับแล้วคู่ที่ผมจะหยิบยกขึ้นมานะครับนั่นก็คือเบลเยียมวันนี้จะเปิดบ้านพบกับทีมชาติสวีเดนนั่นเองครับ สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับเกมล่าสุดที่พบกันมานะครับก็เป็นทีมชาติเบลเยียมนี่แหละครับบุกไปเอาชนะทีมชาติสวีเดนได้ถึงถิ่นเลยนะครับ มาดูสภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมทั้งฝั่งเจ้าบ้านอย่างทีมชาติเบลเยียมเองวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาในการจัดทัพครับนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนไม่มีนะครับก็จะนำมาด้วยศูนย์หน้าตัวเก่งนะครับอย่างโรเมลูลูกากูนะครับวันนี้น่าจะนำทัพมานะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างสวีเดนเองนะครับพวกเขาก็ไม่มีปัญหาในการจัดทัพครับวันนี้น่าจะใช้หน้าเป้าอย่างอเล็กซานเดอร์อิซากลงสนามเป็นตัวจริงนะครับ ผลงานของทั้งคู่เลยครับห้าเกมที่ผ่านมาทีมชาติเบลเยียมห้านัดหลังสุดของพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับชนะไปสามเสมอไปสองยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางฝั่งทีมชาติสวีเดนนะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับแพ้ไปสองแล้วก็ชนะไปสามเกม นะครับคู่นี้นะครับสื่อต่างประเทศยังมองให้ทีมชาติเบลเยียมวันนี้เล่นในบ้านนะครับเป็นต่อทีมชาติสวีเดนที่เกือบหนึ่งช่วงตัวเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าทีมชาติเบลเยียมนะครับผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ของฟุตบอลยูโรที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้น่าจะ rotation นักเตะพอสมควรนะครับแต่สวีเดนนะครับยังไม่การันตีการเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้พวกเขาต้องเก็บสามแต้มให้ได้เท่านั้นนะครับไม่มีสิ่งใดแล้ววันนี้ต้องมองสามแต้มเท่านั้นสำหรับทีมชาติสวีเดนเนาะวันนี้นะครับกับกำแพงที่มันเปิดมาให้เบลเยียมเป็นต่อผมยังมองว่าทีมชาติสวีเดนวันนี้น่าจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับผมขอมองเลือดนักสู้ของทีมชาติสวีเดนวันนี้บุกมาไม่แพ้ทีมชาติเบลเยียมอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้มองไปที่สวีเดนเล่นดีอย่างแน่นอนครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกับผมเต้ยเต๋อหัวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย